องค์ด้านในนะครับหลวงพ่อพระศุกร์ นะหนองคายมีพระศุกร์มีพระไสยนะอันนี้วัดศรีคุณเมือง ข้างในหลวงพ่อพระศุกร์นะครับไม่ใช่องค์ขาวนะองค์ที่อยู่ด้านหน้าอีกองค์หนึ่ง นะที่เป็นเนื้อสีทองเหลืองนะอันนั้น วันนี้คุณมาที่นี่มาทำอะไร ที่หนองคาย ไม่ตอบอีกยิงนะเนี่ยยิงมีคนยิงถามก็ไม่ตอบ
เอามาประชุม
ลักษณะเนี่ย ฮะ
มาศึกษาดูงาน
เราไม่เอาตัดทิ้งก่อน กินปลาแม่น้ำโขง ต้มยำปลาคังกับ ผัดฉาปลาบึก สองคนกินไม่หมดอ่ะ ปลาคังก็ตัวใหญ่อ่ะคุณ นี่ปลาคัง ก้างเป็นกระดูกนะ
หืม
ก้างเป็นกระดูกเลยตัวใหญ่ เป็นปลาแม่น้ำโขงจริงนะ
หน้านี้ไม่
มาจังหวัดหนองคาย ก็เลยมาทานข้าว มาถึงหนองคายก็ต้องกินข้าวที่ ริมแม่น้ำโขงอันนี้อยู่ตรงแพ น้ำไหลแรงแรง แต่ว่าก็ไม่มีปัญหาแพก็มั่นคงอยู่ เนาะ กินข้าว ทักทายหน่อย นั่นแหละ
รีบกินรีบไป
นะคนชวนกินอ่ะแต่ว่าคนจ่ายแล้วเราไม่รู้เดี๋ยวเราจะจ่ายหรือเขาจะจ่ายดูอีกทีกันแล้วกัน
คนจ่ายก็คือ
แต่ไม่แพงนะถ้าพูดถึงนะ หม้อใหญ่มากเลยเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูหม้อ ขนาดเนี่ย200เนื้อเต็ม จานนี้อันนี้ก็200เนื้อเต็มอยู่ ไม่หมดบอกเขาใส่ถุงกลับไปกินมื้อเย็นแน่นอน อ่ะอร่อยไหม อร่อยเนาะ <laughs> อร่อยดูก็ได้ ก็บอกถ้ามาหนองคายจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ตามแผนที่ที่ ติดไว้ตรงนี้บอกว่าจะมีจุดชมวิววัดผาตากเสื้อ เป็นที่ลำน้ำมาบรรจบกัน มีหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อ แล้วก็ หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อ ท่าเสด็จ ศาลาแก้วกู่นี่ศาลาแก้วกู่นี่เมื่อก่อนเคยไปนานมาแล้วเดี๋ยวจะไปดู ศูนย์วิจัยพืชสวนหนองคายกับน้ำตกทานทิพย์ นี่คือแหล่งท่องเที่ยวของ
แผนที่
จังหวัดหนองคาย
หนองคายหลวงพ่อองค์ตื้อ ผาตากเสื้อ
ครับ จุดนี้คือบริเวณลานพญานาคของจังหวัดหนองคาย ริม ฝั่งโขง จุดนี้เราจะเห็นมุมแม่น้ำโขงที่กว้างมากครับ โอ้ กว้างจริงๆสุดลูกหูลูกตาเลยนะทางโน้นนะ ที่เราเห็นฝั่งโน้นก็คือประเทศลาวเนาะรู้ๆอยู่เนาะนั่นแหละ ตรงนี้ฝั่งลาวโอ้ มีร้านอาหารมีแพยนต์มี ที่พักอาศัยแหล่งท่องเที่ยวร้านอาหารเยอะแยะเนาะ องค์นี้คือองค์เจดีย์สารพัดนึก นะครับตั้งอยู่บริเวณ วัดลำดวนด้านหน้าวัดลำดวนเลย ริมแม่น้ำโขงฝั่งท่าเสด็จ ถ้าเลยไปทางด้านนู้นจะมีอีกเจดีย์หนึ่งถ้าน้ำแห้งจะเห็นเจดีย์โผล่ขึ้นมาคือเจดีย์กลางน้ำแต่ตอนนี้น้ำท่วมแล้วเพราะน้ำ อยู่ทางวัดท่าเจดีย์เก่านะเนี่ยเก่า เนี่ยดูนะเจดีย์ เป็นอิฐเก่าๆเลยนะ อายุเท่าไหร่ไม่รู้ สาธุสาธุด้วยกันครับ ตอนนี้มาอยู่ที่บริเวณ ลานพญานาคครับของจังหวัดหนองคายจุดนี้จะเห็นพญานาคสองตัวสองตนเนาะเป็นจุดที่ชัดที่สุดอะ จุดเนี้ยนะ แม่น้ำโขง ด้านหลังผมคือหลวงพ่อพระศรีครับที่วัดศรีสุมัง ริมโขงจังหวัดหนองคาย นะจะมีพระใสพระสุขพระศรีมีพระศรีนะครับ สวยงามครับรูปองค์สวยงามมากเลยวันนี้มีโอกาสมากราบ มาไหว้ขอพร หลวงพ่อพระศรีครับวัดศรีสุมังหนองคาย ขออนุญาตครับ
ไม่ใช่ทองแดง ไม่ใช่ งานมีการมีงานลูก มีคนชื่อนางได้หลังจัดไป
ไหว้พระ หลวงพ่อพระเสาร์ โบสถ์หลังนี้อายุ น่าจะ200 ปีครับถ้าตามที่ อุโบสถหลังนี้ก่อสร้างเมื่อปี 2361 นะครับเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระเสาร์ นะครับหลวงพ่อพระเสาร์มีพระศุกร์พระเสาร์พระเสริม
ภาษี
พระไสยนะครับส่วนพระศรี จะไม่ได้ก่อสร้างพร้อมกัน ตามประวัติ อัญเชิญมาจากภูเขาควายประเทศลาวเลยนะฮะ เมื่อเกือบ200 ปีที่ผ่านมา องค์หลวงพ่อพระเสาร์อยู่ภายในโบสถ์นี้แต่ว่าในอุโบสถนี้แต่ว่าจะ ทำประตูกรงไว้ป้องกันการโจรกรรมเนาะ ได้เข้าไปสักการะแล้วครับ ที่เห็นด้านหลังผมคือพระธาตุล่าหนองครับ เป็นพระธาตุจำลองนะครับ องค์จริงของพระธาตุล่าหนองจะอยู่ในนู่นในแม่น้ำโขง กลางน้ำเลยกลางแม่น้ำโขงเลยนะครับตอนนี้ฤดูน้ำเนี่ยพระธาตุจมน้ำไปแล้วล่ะนะต้องหน้าแล้งถึงจะเห็นอันนั้นองค์จำลองเราไปไหว้พระธาตุกันครับ มาไหว้หลวงพ่อพระไสยที่วัดโพชัยจังหวัดหนองคายครับ เมื่อประชาชนเลือกผู้แทนโกง ก็ได้ผู้แทนโกง ผู้แทนโกงทั้งหลาย ไปประกอบกันเป็นรัฐสภา ประกอบกันเป็นรัฐสภาก็จะเป็นรัฐสภาโกง รัฐสภาโกงไปตั้งคณะรัฐบาล ก็จะเป็นคณะรัฐบาลโกง เจ้าหน้าที่ทุกคน ก็จะเป็นคนโกง โกงกันทั้งบ้านโกงกันทั้งเมือง เราจะอยู่กันได้อย่างไร พุทธาสภิกขุ ผมดร.ชัย อภินันท์ตามกระแสครับ